ถึงเติมไม่แรงก็มีแรงเดินใน Freelife Origin World เกมสุดฮอตที่วัดกันด้วยฝีมือล้วนๆ จะเติมมากเติมน้อยก็เก่งเทพได้เหมือนกัน เปิดให้เล่นแบบเต็มรูปแบบแล้ววันนี้ แถมแจกไอเทมฟรีๆใต้ซับมูลค่ากว่า หนึ่งพัน บาท สนุกสนุกแบบนี้ต้องเล่นแล้วที่ Freelife Origin World
สปอยแมน
เมื่อสาวน้อยผู้โชคร้ายถูกพวกเดนนรกพรากชีวิตของเธอไป เธอจึงกลายมาเป็นปอนเตียนักที่อาฆาตแค้น และพร้อมที่จะพรากชีวิตของทุกคนที่คิดเข้ามาขวางเธอ สวัสดีครับ พบกับผมสปอยแมน วันนี้ผมจะมาสปอยกับหนังสยองขวัญสะท้อนความเชื่อที่มีชื่อว่า Nobody จากซีรีส์ folklore หรือแดนสนธยา และถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็มาฟังสปอยกันเลยนะครับ เริ่มเรื่องที่เป่ง ชายคนหนึ่งที่ต้องการจะหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวให้อยู่สบาย จึงได้ตัดสินใจออกจากประเทศบ้านเกิดของตัวเองมา เพื่อมาเป็นแรงงานอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ แต่แล้ววันหนึ่ง ในขณะที่ทุกคนกำลังก้มหน้าทำงานกันอย่างหนัก พวกเขาก็กลับขุดดินไปเจอเข้ากับกระสอบใบหนึ่ง ที่มันได้ถูกฝังเอาไว้อยู่ในไซต์ของงานก่อสร้าง คังที่เป็นเจ้าของโครงการ จึงได้สั่งให้เป่งรีบลงไปเอามันขึ้นมา แต่นั่นก็กลับทำให้ทุกคนต้องตกใจเมื่อสิ่งที่อยู่ในกระสอบนั่นคือศพของผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้ตายไปนานแล้ว คังจึงสั่งให้พวกเขารีบเอาศพของเธอไปเผาทิ้ง แต่เป่งที่ได้ยินแบบนั้นกลับไม่เห็นด้วยพร้อมกับบอกว่าเราควรรีบโทรแจ้งกับทางตำรวจดีกว่า นั่นทำให้คังที่ได้ยินแบบนั้นหัวเสียเป็นอย่างมาก และบอกกับเป่งด้วยความไม่พอใจ ว่าแกรู้ไหม แค่นี้โครงการของฉันก็แทบจะขายออกยากอยู่แล้ว ถ้ามีคนรู้เรื่องนี้ขึ้นมาอีก โครงการที่กำลังทำอยู่จะต้องล้มไม่เป็นท่าแน่ๆพร้อมกับติดสินบนกับเขาเพื่อให้หุบปาก และบอกว่าหลังจากนี้ห้ามให้ใครนำเรื่องที่เจอศพไปบอกให้กับบุคคลภายนอกรู้เด็ดขาด จากนั้นเป่งและหัวหน้าคนงานจึงได้นำร่างของเธอไปเผาทิ้งในป่าลึก แต่ในขณะที่หัวหน้าคนงานไม่ทันสนใจ เป่งจึงแอบขุดหลุมเอาไว้สองหลุม และแกล้งจุดไฟเผาอีกหลุมหนึ่ง ให้เหมือนกับว่าเขาได้เผาเธอไปแล้ว เพื่อหลอกตัวของหัวหน้าคนงาน เพราะเป่งนั้นอดที่จะเห็นใจไม่ได้ที่ผู้หญิงอายุยังน้อยคนหนึ่งต้องมาตายไปอย่างโดดเดี่ยวโดยที่ไม่มีใครรู้แบบนี้ แต่ในระหว่างที่เขากำลังจะอุ้มศพไปฝังไว้อีกหลุมหนึ่ง เป่งเขาก็กลับได้เจอกับตะปูตัวใหญ่ที่ในตอนนี้ถูกตอกเอาไว้ที่ท้ายทอยของเธอ เขาจึงกลัวว่าวิญญาณของเธอจะอึดอัด จึงได้พยายามดึงมันออกมา โดยที่ไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขากำลังทำมันจะช่วยปลดปล่อยบางอย่างที่น่ากลัวให้เป็นอิสระ หลังจากวันนั้นเป็งก็ได้กลับมาใช้ชีวิตของเขาตามปกติเขาสนิทกับเพื่อนร่วมงานแทบทุกคนเพราะทุกคนในที่นี้ต่างก็มีชะตากรรมชีวิตที่ไม่ต่างกันที่ต้องพลัดพรากจากครอบครัวเพื่อมาทำงานหาเงินส่งให้พวกเขาแต่ใช่ว่าเรื่องทุกอย่างจะดูเหมือนเดิมไปซะหมดเพราะตัวของเป็งกลับไม่รู้เลยว่าในตอนนี้ได้มีวิญญาณของหญิงสาวคนนั้นวนเวียนอยู่รอบๆตัวของเขา กลางดึกในคืนนั้นจู่ๆไซฟูที่เป็นคนดูแลสถานที่ก็ได้เข้ามาถามกับเป็งถึงเรื่องศพว่าเขาได้เอาไปเผาตามที่นายสั่งแล้วใช่ไหมเพราะเขานั้นอยากให้แน่ใจว่าสิ่งที่เป็งทำนั้นมันไม่มีอะไรผิดพลาด จนหลายวันต่อมาในระหว่างที่ทุกคนกำลังพักกินข้าวกลางวันอาลุปที่เป็นเพื่อนสนิทของเป็งก็ได้เข้าไปถามกับหัวหน้าคนงานด้วยความไม่พอใจว่าทำไมกับข้าวของเขานั้นมีแต่ผักกับเต้าหู้ไม่เห็นจะมีเนื้อดีๆเหมือนกับที่หัวหน้ากินบ้างเลยนั่นทำให้หัวหน้าคนงานที่ได้ยินโมโหเป็นอย่างมากแถมยังบอกว่าถ้ามึงยังไม่หุบปากมึงจะโดนหักเงินเดือนอีกห้าสิบเหรียญเพื่อเป็นการลงโทษจนทำให้เป็งต้องรีบเข้ามาพาเพื่อนของเขาออกไปก่อนที่มันจะทำให้เกิดเรื่องที่บานปลายมากไปกว่านี้ แต่หลังจากที่ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติได้ไม่นานจู่ๆหัวหน้าคนงานเขาก็กลับสำลักและอ้วกออกมาอย่างรุนแรงพร้อมกับตะปูดอกหนึ่งที่หลุดออกมาจากปากจนทำให้ไซฟูที่เข้ามาเห็นแบบนั้นรู้ได้ทันทีว่าตะปูดอกนี้มันมาจากไหนและมันมีเอาไว้ใช้ทำอะไร ตกดึกในคืนนั้นไซฟูจึงได้เข้าไปลากเปงออกมาถามถึงเรื่องศพว่าเขาได้ดึงตะปูแบบนี้ออกมาจากศพหรือเปล่าเพราะในวันแรกที่ได้เจอเขาเห็นแล้วว่าร่างของเธอนั้นมีตะปูแบบนี้ตอกอยู่ด้วยจนทำให้เปงตอบออกไปอย่างกลัวๆว่าเขาได้นำตะปูออกจริงแถมยังไม่ได้เผาศพของเธอตามที่หัวหน้าสั่งอีกด้วยนั่นทำให้ไซฟูที่ได้ยินแบบนั้นหัวเสียเป็นอย่างมากก่อนที่จะด่าเปงออกไปด้วยความโกรธว่าทำไมแกถึงได้ทำอะไรโง่ๆแบบนี้ จากนั้นในวันต่อมาไซฟูจึงได้บังคับเปงให้พาไปยังที่ที่ฝังศพเอาไว้แต่ไม่ว่าทั้งสองจะพยายามขุดหายังไงมันก็กลับไม่เจอแม้แต่เงาไซฟูที่ตั้งใจจะนำเรื่องนี้ไปบอกกับหัวหน้าคนงานเพื่อให้หัวหน้าเล่นงานเปงแต่ดูเหมือนว่ามันจะสายไปแล้วเมื่อเขาได้เจอกับวิญญาณของเธอคนนั้นที่ดักรออยู่เข้ามาทำร้ายเขาซะก่อน ตัดมาที่หัวหน้าคนงานในตอนนี้ที่กำลังยืนคุยกับคังด้วยสีหน้าที่ซีเรียสถึงเรื่องการเร่งการก่อสร้างต่างๆให้มันเสร็จเร็วขึ้นทั้งทั้งที่รากฐานในตอนนี้ยังคงดูไม่ค่อยแข็งแรงเลยด้วยซ้ำแต่ในเมื่อเจ้าของโครงการอย่างคังยืนยันหัวหน้าคนงานจึงได้ตะโกนบอกกับทุกๆคนในทันทีว่าหลังจากนี้ไปอีกสองอาทิตย์เราจะไม่มีวันหยุดพักส่วนเวลาในการทำงานก็จะต้องทำล่วงเวลามากขึ้นด้วยเหมือนกัน นั่นทำให้อาลุปที่ได้ฟังแบบนั้นไม่อาจยอมรับได้พร้อมกับบอกว่าในเมื่องานหนักขึ้นทำไมเงินถึงไม่เพิ่มมากขึ้นตามแถมยังไม่มีวันหยุดให้พวกเขาหยุดพักอีกและแบบนี้ใครมันจะไปทำงานไหว นั่นทำให้คังที่ยืนฟังอยู่เกิดรู้สึกโมโหขึ้นมาในทันทีเขามองว่าคำพูดของอาลุปเป็นคำพูดของคนขี้เกียจและคนขี้เกียจก็ไม่ควรทำงานเขาจึงสั่งให้หัวหน้าคนงานเตรียมยกเลิกสัญญาและให้อาลุปกลับประเทศของเขาไปพร้อมกับบอกกับทุกๆคนที่นั่งฟังอยู่ว่าอย่าทำตัวแบบไอ้สวะที่ไร้ค่าแบบนี้ เป่งที่ได้ยินแบบนั้นจึงสวนออกไปว่าพวกเขาไม่ใช่สวะก่อนที่คังจะเข้ามาทำร้ายเป่งอย่างรุนแรงและขอให้หัวหน้าคนงานยกเลิกสัญญาของเป่งในตอนนั้นไปด้วยอีกคน แต่แล้วในคืนนั้นในระหว่างที่คังกำลังแช่น้ำอยู่ด้วยความสบายใจมันก็กลับมีมือของผู้หญิงคนหนึ่งที่ค่อยๆอบเข้ามาจากทางด้านหลังของเขาอย่างช้าๆพร้อมกับควักเครื่องในของเขาออกมากินในทันทีจนทำให้คังสิ้นใจ นั่นทำให้เช้าวันต่อมาทางบ้านของคังจึงได้โทรมาแจ้งกับทางหัวหน้าคนงานถึงเรื่องที่คังเสียชีวิตพร้อมกับมอบหมายให้เขาดูแลโครงการนี้ต่อและบอกว่าหลังจากนี้พี่สาวของคังจะเข้ามารับช่วงต่อโครงการนี้แทน แต่หลังจากที่วางสายไปได้ไม่นานมันก็กลับมีเสียงเอะอะอะไรบางอย่างอยู่ที่ด้านนอกเมื่อเขาวิ่งออกไปดูถึงได้รู้ว่าไซฟูในตอนนี้ได้เสียชีวิตไปแล้วอีกคนอย่างไม่ทราบสาเหตุ เป็นที่เห็นแบบนั้นจึงรีบบอกกับหัวหน้าว่าเป็นเพราะเขาเองเพราะเขาที่ทำให้ไซฟูต้องตายหลังจากที่ออกไปหาศพของเธอคนนั้นอาลุปที่เห็นว่าเหตุการณ์นี้มันเกินกว่าที่เราจะปิดไว้เขาจึงแนะนำให้หัวหน้าแจ้งกับทางตำรวจดีกว่าแต่หัวหน้าที่ได้ยินแบบนั้นกลับไม่ยอมพร้อมกับบอกว่าถ้าใครแจ้งตำรวจเขาจะบอกกับทางตำรวจทันทีว่านี่เป็นฝีมือของพวกแกทั้งสองคนในคืนนั้นเป็งที่เจอกับเหตุการณ์เลวร้ายหลายๆอย่างมาเขาเริ่มรู้สึกไม่อยากที่จะทนอยู่ที่นี่ต่อไปอีกแล้วแต่แค่เพียงได้ยินเสียงของลูกสาวของเขาให้กำลังใจเพียงแค่นั้นมันก็กลับผลักดันให้ตัวของเขามีแรงที่จะอยากสู้ต่อไป จนหลายวันต่อมาหัวหน้าคนงานจึงได้เชิญหมอผีมาทำพิธีไล่ผี หมอผีที่ทำพิธีอยู่จึงเล่าให้กับหัวหน้าฟังถึงเรื่องศพที่พวกเขาไปขุดเจอมาว่าเธอคนนั้นคือชาวบ้านที่ถูกกลุ่มคนชั่วลักพาตัวไปทรมานโดยมารู้ทีหลังว่าเธอกำลังตั้งท้องพวกมันจึงตอกตะปูลงไปที่ร่างของเธอหลังจากที่เธอตายเพื่อเป็นการสะกดผีร้ายตายทั้งกลมหรืออีกชื่อที่พวกเขาเรียกกันว่าปอนเตียนัก และที่ทุกอย่างมันมาเป็นแบบนี้ก็เพราะพวกแกคนใดคนหนึ่งไปเอาตะปูนั่นออกจึงทำให้วิญญาณร้ายของเธอคนนั้นออกอาละวาดและตามฆ่าคนได้ตามใจชอบนั่นทำให้หัวหน้ารีบขอร้องให้หมอผีทำทุกอย่างเพื่อกำจัดเธอแม้ว่าจะต้องจ่ายแพงแค่ไหนก็ตามเพราะตัวของเขาในตอนนี้จะให้โครงการต้องมาช้าแบบนี้ไม่ได้อีกแล้ว กลางดึกในคืนนั้นในขณะที่เป็นกำลังลุกออกมาเข้าห้องน้ำสายตาของเขาก็กลับหันไปเห็นร่างของใครบางคนนอนอยู่เมื่อเขาค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ๆถึงได้รู้ว่าร่างร่างนั้นคือศพของหมอผีที่ได้เข้ามาทำพิธีให้กับหัวหน้านั่นทำให้หัวหน้าที่เดินผ่านมาเข้าใจผิดว่าเรื่องทั้งหมดคือเปงเป็นคนทำเขาจึงง้างหมัดเพื่อที่จะเข้าไปทำร้ายเปงแต่แล้ววิญญาณของเธอคนนั้นก็ได้โผล่เข้ามาช่วยเปงเอาไว้ได้ทัน เปงที่ทั้งตกใจและสติหลุดเขาได้หยิบตะปูที่ตกอยู่ขึ้นมาและพยายามที่จะเอามันไปตอกไว้ที่ร่างของเธอที่อยู่ตรงหน้า แต่เมื่อเขาได้เห็นใบหน้าของเธอคนนั้นภาพสะท้อนถึงเรื่องราวอันโหดร้ายที่เธอต้องเจอมันก็กลับทำให้เขานั้นไม่กล้าที่จะเข้าไปทำร้ายเธอให้เจ็บปวดอีกครั้งจนเป็งที่กำลังลังเลถูกหัวหน้าที่สะบัดหลุดถีบให้ล้มลงก่อนที่หัวของเขาจะไปกระแทกขอนไม้และไม่ได้สติหลังจากนั้นอีกเลย จนเช้าวันต่อมาอารุปที่เข้ามาเยี่ยมเป็งที่โรงพยาบาลเขาได้นำอาหารดีๆพร้อมกับรูปของลูกสาวเข้ามาให้เผื่อว่าเป็งที่ตื่นขึ้นมาจะได้รู้สึกมีแรงที่จะฮึดสู้ต่อไปและก่อนที่เรื่องทั้งหมดจะจบลงเธอคนนั้นก็ได้กลับเข้ามาหาเป็งเขาอีกครั้งพร้อมกับยิ้มให้เขาทั้งน้ำตาเล่ากับว่าต้องการจะขอบคุณเป็งที่ช่วยปลดปล่อยเธอให้ออกมาจากพันธนาการที่แสนโหดร้ายแบบนั้น ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังที่มีชื่อว่า Nobody ดูจบแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้ถ้าเพื่อนๆได้เจอแบบที่เป็งเจอเพื่อนๆจะเลือกเอาตะปูออกหรือไม่อย่าลืมคอมเมนต์บอกแอดกันหน่อยนะครับสัญญาว่าจะรออ่านทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาอย่างแน่นอน ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ